เฮ็ดนาเบิดปี ได้ข้าวจักร้อยเนาะนี่เนาะ มีแต่กองเฟียงบ่มีข้าว มาบ่ทันกลุ่มใหญ่เพิ่น เพิ่นสีก่อน ข้าวนาปรังค่ะ แต่ประมาณนี้ล่ะ จักถังบุ ได้เฟียงก็เอาวะ ได้หน่อยๆ ได้แต่เฟียงก็เอา ดีก็ปล่อยให้นามันว่างนะคะพี่น้องเนาะ ย่างไปเบิ่งใกล้ๆ ดู ทันเขาบ่ เครื่องสีโบราณค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้ขอแต่เฟียงกันยังดีนะคะ ไว้แต่เฮ็ดปุ๋ย